เอา มาฟัง
กูมาเหลือใจเท่แม่
มาฟังลำ
เมียเจ้าตะเนาะ
มาฟังลำ
กูมาเหลือใจเด ลงกดคนใจตั้ง
กูล้างสมองมึงจังไหนล่ะ
อันนี้เลี้ยงใหม่ได้อพี่น้องเพราะมันเลี้ยงเก่า จากจากจากสุดท้ายของ
แม่ยัง เสียใจ
เอียงก็เลี้ยงเอียงก็
ใจมึงนั้นจำมา
ฮอยพิศวาสอำนาจกามคุณเด้อค่ะ
เรื่องถนัดของกูเว้ย
กูไม่ยอมเป็นบาง
เล่าใหม่เล่าใหม่
กูไม่ยอมเป็นบาง ทำตามที่มึง
กำลังอืออะ
สั่ง อย่าหวังเลยว่าสิได้มึงบ้านแห่งเขา
<laughs> เพราะว่า มันก็สี่ปีห้าปีแล้วเนาะ
หุบปากมึงอย่าเว้า
เออ
ให้มันลายหลายกวงคันบ่ตามใจกูรับรองมึงตายแท้
บ่ล่ะ เป็นแต่สร้างอีหลีเด้อเนาะไปรอเอาเขา
บักอ่ะ มึงเสียยังกูฮะ
มาเป็นเมีย
ครับ กูบ่เฮ็ดอย่างมึงก็ได้
แต่ว่า
แต่กูเที่ยวลูกสาวของมึงมาเป็นเมียกูเนี่ย ให้มึงเลือกเอา ระหว่างไปขอเมืองมาให้กู กับยอมยกลูกสาวของมึงมาเป็นเมียกูมึงคืนเอาฮะ
อามัน
กูนี่เป็นผัวมึงมึงสิกล้ายอมอยู่บ่ ว่าต่อไปนี้กูจะเป็นผัวลูกของมึงเหรอ
อามัน
ลูกกับแม่ได้ผัวผู้เดียวกันคันมึงรับได้กูก็บ่ว่าเว้ย
อามัน ลูกขอร้องนะ อย่าทำกับลูกลูกแบบนี้เลย
มึงเอาแล้วมึงเที่ยวแบบไหนฮะ มึงจะไปขอเมืองมาเหรอ น้ำทางออกมาแห้งๆ
เปี
กำลัง
ยงแห่ของคนชั่วเก็บกามคุณ ใจเย็นเกินที่รับได้ ในเรื่องที่
มันขึ้นอยู่กับแม่ของเธอเว้ย
แม่นางเอ๋ย
พญากวดขั้ว
ใจเย็นคอยเป็น
เอาแม่แล้วสิมาเอาลูกอีก
เพิ่นปล่อยพนัง
บ่มีทางเว้ย
โปรดเมตตาผู้มาลี ผู้อ่อนเฮาบ่ทัน แม่จ๋าใจใจได้นะแม่
แสนสู่ในใจ ก่อน
โศกมวลมวลจากแม่แดงบอลลิตาค่ะ
ไปเห็น ลูกสาวแม่ เขา หากแย่ลาคืน มันแสนช้ำละไมใจ
เออ มึงได้แงนเบิ่งหน้ากูบ่บาดนี่
อามันเออ
วางไหน
ฉันไม่พอไหว ที่ตั้งใจ เบิกสุยา ขอเพียงว่า คอยหน่อย สายเล่นแก้ว ลูกแม่แพ้
เอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ อันนี้เอามาให้ดู เพื่อเรียกน้ำย่อยซื้อแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย